วันนี้มาเยี่ยมชม ร้านอะไหล่แต่งเสี่ยบอยนะครับ เส้นบายพาสสุรินทร์ สวัสดี FC ช่องขุนศึกสายบรรทุก ทุกท่านนะครับ เดินเข้ามาก็เห็นเสี่ยบอยเดินแวบๆ อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ อะไหล่แต่งสายบรรทุกนะครับ ขากระจก ขากระจก ร็อกกี้ สวยมากครับ สวยๆ ขากระจกร็อกกี้ เมกา นะครับ โอ้โห หม้อก๋วยเตี๋ยว ท่อเลสนะครับ ปลายท่อนะครับ ท่อแฝด แฝดสามนะครับ แฝดสาม แฝดสอง กันชนเลสนะครับ
อ๋อ แป๊บนึงนะคะ ยอดเท่าไหร่คะ
กันชนเลสเมกา มีเซลล์ด้วยนะครับ ราวไฟหัวเก๋ง รุ่นไหนเนาะ งานสวยๆ นะครับ สแตนเลสหนาๆ นะครับ
2,500
ก็พา FC เดินชมภายในร้านเสี่ยบอยนะครับ ดูว่ามีอะไรบ้าง เยอะแยะมากมายนะครับ อะไรเยอะแยะมากมาย หุ้มพวงมาลัย กรอบน็อตล้อนะครับ มิชลิน พาดูนี่ แม็ก กล่องอะไรนะครับสแตนเลส ชุดนี้เก่านอกเลยนะครับนี่ เก่านอกนะครับจากญี่ปุ่นเลย ก็ได้ยินข่าวว่าราคาไม่แรงนะครับ FC ท่านใดสนใจนะครับมา สอบถามได้นะครับที่ร้านเสี่ยบอย ตุ๊กตามิชลินนะครับ มีหลายไซส์หลายขนาดนะครับ ผมจะได้อะไรบ้างเนาะวันนี้ น็อตครอบล้อ หลากสีนะครับ
ไปไหนด้วย
อ๋อเสี่ยบอยสวัสดีครับเสี่ยบอยครับ
ครับ ไปไหนด้วยครับ
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ อันนี้เขาเรียกไฟอะไรครับเสี่ยบอยครับนี่
อันนี้ก็แก๊ก
ก๊อกแก๊ก
ครับ ไอ้ก็แก๊กหน้าเดียว
โอ้อันนี้ไฟก๊อกแก๊ก ใส่
ราคาเรา
อันหลังคา
ครับ เป็นงานตัดเย็บ เป็นงานบัญชี
อ๋อ ครับผม ดวงเท่าไหร่ครับเสี่ยบอยครับนี่
240ครับ
240โอ้ไม่แรงนะครับสวยมากเลย
แต่ถ้าตัวถูกต้องของจีน
ตัวถูกต้องของจีน
ครับ
ครับ ท่านใด FC ท่านใดสนใจ อะไรแต่งนะครับ เยอะแยะมากมายครับที่ ร้านเสี่ยบอยอะไหล่แต่งครับ เส้นบายพาสก่อนถึงแยกหนองเต่าใช่ไหมครับแยกหนองเต่าทาง แยกไปปราสาทนะครับ ใกล้ๆกันครับนิดเดียวนะครับ อยู่ติดถนนเลยนะครับ เยอะแยะมากมาย วันนี้ผมก็ มาหา ราวไฟหัวเก๋งนะครับ อันนี้คือบรรยากาศโดยรวมภายในร้านนะครับ อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ มีทั้งเก่านอก หน้าร้าน ราวไฟที่วางอยู่หน้าร้านเสี่ยบอยนะครับอันนั้น เป็นงานสุพรรณงานสุพรรณใช่ไหมครับเสี่ยบอยครับ งานสุพรรณ เดี๋ยวผมจะยกขึ้นรถด้วยนะครับนำไปใส่เจ้าร็อกกี้นะครับ ลองไปทำดูนะครับว่ามันจะสวยขนาดไหน เก็บไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ10 ล้อทุนน้อย ยกขึ้นรถด้วยเลยนะครับเจ้าราวไฟตัวนี้ สวยมากครับ ราคาไม่แรงนะครับราวไฟชุดนี้นะครับที่ร้านเสี่ยบอย เป็นงานสุพรรณ นะครับงานสุพรรณเลดหนานะครับหนามาก ฟังเสียงดูครับ งานคุณภาพนะครับ วันนี้ก็คงจะได้ไป ชุดนี้ชุดเดียวแหละ เดี๋ยววันหน้ามาชุดใหม่นะครับเสี่ยบอย
วันหน้ามาใหม่วันหน้า
<laughs> นะครับผม เดี๋ยววันหน้ามาหาดูชุดใหม่ดู นะครับ ดูไปเรื่อยนะครับตกแต่งไปเรื่อยทีละนิดทีละหน่อยก็น่าจะเต็ม ก็ขอบคุณเสี่ยบอยนะครับเจ้าของร้าน ใจดีมากๆนะครับ
วันหน้ามาใหม่
ยิ้มตลอดเลยครับยิ้มเก่งมากเลยเสี่ยบอย รอเราเอาการ <laughs> ครับ ขอบคุณ FC ช่องขุนศึกสายบรรทุกทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ